หนุ่ม กรรชัยไม่อยากกินยาตลอดชีวิต ตัดสินใจเลิกทำสองสิ่งนี้ในทันที เป็นพิธีกรหนุ่มชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย อย่างหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานการแสดงให้ชมมากมาย ก่อนผันตัวเองมาเป็นพิธีกรแนวหน้าของเมืองไทยที่ใครๆก็รู้จัก ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ The Driver ของพิธีกรดังอย่างโอ๊ต ปราโมทย์ พิชญ์ กาไชย และพลอย หอวัง พูดคุยเรื่องราวต่างๆในชีวิต โดยมีบางช่วงบางตอนที่คุยถึงเรื่องในอดีตที่พิชญ์ กาไชยก็ถามว่า สมัยก่อนพี่หนุ่มก็สูบบุหรี่กินเหล้าแล้วทำไมอยู่ดีๆพี่หยุด หนุ่ม กรรชัยก็ตอบว่ามีอยู่วันหนึ่งพี่ไปตรวจร่างกายแล้วความดันพี่ขึ้น แล้วหมอบอกว่าให้พี่กินยาตลอดชีวิต ให้กินยาลดความดัน เพราะถ้ากินต้องกินตลอดชีวิต พี่บอกพี่ไม่อยากกิน พี่ไม่ชอบกินยาอะไรอย่างนี้ หมอเลยบอกว่างั้นก็ต้องเลิกสูบบุหรี่และเลิกกินเค็ม พี่ก็เลยเลิกสูบบุหรี่เลิกเลย คือแบบหักเลย หักดิบเลย โอ๊ต ปราโมทย์ก็ยิงคำถามถามหนุ่ม กรรชัยต่อทันทีว่า แต่กินเค็มเลิกด้วยไหมพี่ ซึ่งหนุ่ม กรรชัยก็ตอบกลับทันทีว่า กินเค็มเดี๋ยวนี้ก็ไม่กินเช่นเดียวกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ